สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มากับพิธีกรชั่วคราวของเราอีกแล้ว เอ๊ะหรือว่าจะมายึดที่ของเฮียหมี <laughs> วันนี้เราอยู่กันที่ครัวห้วยทรายนะคะ ครัวห้วยทรายค่ะ อยู่ที่ชะอำหัวหินเนาะมันอยู่กึ่งๆใช่ไหมใช่อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันวันนี้นะคะ เราก็พาเตี่ยกับแม่มาเที่ยวด้วยนี่ เตี่ยกับแม่บอกมือหน่อย เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันดีกว่า เริ่มจากเครื่องดื่มก่อนเลย ของแอนเป็นอะไร
น้ำมะพร้าวน้ำหอม
นะ ใช่
สดปั่นค่ะ
อันนี้เป็นบ๊วย ชื่นใจชื่นใจ
อากาศร้อนๆชื่นใจดีค่ะ
เปิด ใช่เปิดด้วยเมนูแรก ปูผัดพริกเหลือง ปูก้อนแบบเหลืองน่ากินอ่ะดูดิ
เป็นก้อนๆมาเลย
ใหญ่ใหญ่กว่านิ้วเราอีกนะเนี่ย แล้วก็อันนี้เมนูที่น้องแอนเรียกร้องที่อยากจะกินมากๆนั่นก็คือ
ชอบมาก
หอยนางรมทรงเครื่อง เดี๋ยวเราต้องลองดูเนาะมันจะอร่อยหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ปลาอะไรนะ อย่างเอง
ปลาอินทรีทอดน้ำปลา
ปลาอินทรีทอดน้ำปลา อันนี้น่าจะมีคนโปรดปรานอยู่2-3 คนเลยนะคะจานนี้
น่ากินมาก
อันนี้ ไข่ตุ๋นนมสด แล้วเขาก็ใส่ปูก้อนลงมาด้วยนะโอ้จุกๆเลยวันนี้เรามีแต่เมนูปูนะคะ มาอีกหนึ่งเมนู น้องแอนนั่นก็คือหอยเชลล์ผัดเนยกระเทียมเมนูนี้เป็นเมนู signature ของร้านครัวห้วยทรายเลยนะคะ ใครมาแล้วไม่สั่งเมนูนี้ถือว่ามาไม่ถึง นี่แล้วก็เป็นเมนูต่อไปนะคะ อะไรนะแอน
ต้มจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับค่ะ
ข้างในเป็นหมูสับนะน่ากินมากเลยเนาะ แอน ให้น้องแอนเป็นคนชิมเมนูนี้นะคะ ดูสิเป่าก่อนนะเป่าก่อนนะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ
เมนู signature
อืม
สดไหมหอยสดไหม
สดหอม
อร่อยค่ะกรุบกรุบค่ะ อลังการมากดูดิ ทะเลลงไห ทะเลลงไหค่ะทุกคนโหน่ากินเวอร์วังอลังการมากเลย สดมากมีอะไรบ้างไหนดูดิ
มีปูม้า
ปูม้า
หอยแครง
อันนี้อะไร
ปลาหมึกค่ะ
หอยของโปรดแอนหอยนางรม
อืม
มีกุ้ง
ลวกสุกมาแล้ว
มีกุ้งสดด้วยนะ ว้า
ว้าว
น่ากินมาก เดี๋ยวลองชิมน้ำปลาร้าดูนะว่าจะเป็น นัวไหมนัวไหม แอนไหวไหมแอนลองชิมกรุบๆดิ ปลาร้านัวเวอร์ ว้าว
อันนี้ก็คือของหวานของที่นี่นะคะ ก็มีไอศครีมกะทิมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่น่ากินมาก แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็เป็นลูกตาลลอยแก้วค่ะ
สั่งมาให้คุณแม่ค่ะอันนี้เมนูนี้ อ่ะส่งหม้อให้คุณแม่เอาแม่รับแม่รับ
ชิมหน่อย
ชิมเป็นนางแบบหน่อยสิ
ชิมหน่อยเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างแม่
อร่อย
อร่อย
เตี่ยชิมไหมอันนี้แข็งไปหน่อยนึง
เออแต่ช้อนแตก
อ่ะเตี่ยชิมอร่อยไหม
ชิมได้เตี่ยอร่อยไหมชื่นใจเปล่า
ไอ้ยังไงยังไง
อร่อยปะ
อร่อย
เออ
ชื่นใจ อร่อย
อร่อยชื่นใจ
มาแล้วครับข้าวเหนียวมะม่วงครับ น่ากินมากๆเลย ลองชิมดูครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยที่สุด
ร้านนี้นะคะเป็นร้านดังแถวนี้เลยนะคะ เป็นแบบชะอำหัวหิน ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาจะมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืม ตามนะเอ มานะคะ และลืมตามน้องเอด้วยวันนี้พิธีกรของเราชื่อแอนนะคะอย่าลืมตามตัวเอกับแอนมากินนะคะรับรองว่าทุกคนจะติดใจในรสชาติอย่าลืมตามมาค่ะ ขอตัวกินก่อนบาย